ตั้งแจ้งเตือนไว้เลยว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เราจะได้เห็นโชว์แห่งจักรวาล ดาวหาง ซี สองศูนย์สองห้า เอ หก Lemmon เข้าใกล้โลกที่สุด นักดาราศาสตร์คาดว่าความสว่างจะอยู่ที่แมกนิจูด สองถึงสี่ ถ้าท้องฟ้ามืดพออาจจะเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งอาจปรากฏตัวขนาดใหญ่เท่าดวงจันทร์เต็มดวงเลยครับ เพราะมันจะเข้าใกล้โลกที่สุดระยะประมาณเพียงแค่ เก้าสิบ ล้านกิโลเมตร และที่สำคัญจังหวะดีสุดๆเลยครับ เพราะตรงกับคืนจันทร์ดับไม่มีแสงจันทร์รบกวนท้องฟ้าจะมืดสนิท เหมาะแก่การสังเกตวัตถุบนท้องฟ้า เพียงแต่ต้องช่วยกันภาวนาไม่ให้ฝนตกหรือฟ้าปิดกันด้วยนะครับ โดยเราแนะนำให้มองไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หลังพระอาทิตย์ตกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้ามีกล้องสองตาจะเห็นหางชัดขึ้น หรือใครมีกล้องมือถือ mirrorless ที่เปิดหน้ากล้องรับแสงได้นาน ก็จะได้ภาพของดาวหางไปเชยชมครับ ที่น่าสนใจคือหางของดาวหาง Lemmon เคยถูกลมสุริยะพัดจนขาดหายไปบางส่วนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา แต่ตอนนี้หางใหม่ก็ก่อตัวกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมรอชมกันได้เลย คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ อย่าลืมเงยหน้ามองท้องฟ้า ดาวหาง Lemmon จะเป็นโชว์ระดับ Once in a lifetime แน่นอนครับ